สวัสดีค่ะ ช่อง Thaibaisri มีงาน DIY มาฝากกันค่ะ คลิปนี้เป็นการถักดอกไม้3มิติ ใช้ไหมพรมเส้นเล็กสีพลายถักค่ะ เข็มถักโครเชต์ทิวลิปเบอร์2เริ่มต้นทำไหมให้เป็นวงกลมค่ะ ทำไหม2เส้นให้อยู่ข้างบนนะคะ ตรงนี้ทำตามที่ท่านถนัดค่ะ แถวที่1ถักโซ่3ถักพอ1คอลงในวงกลมทั้งหมด15หลักนะคะ รวมกับหลักโซ่เป็น16หลักค่ะ ถักครบ16หลักแล้ว ดึงไหมเส้นข้างล่างให้แน่นค่ะ แทงหัวเข็มในโซ่ที่3เลื่อนห่วง1ครั้ง เกี่ยวไหมอีก1ครั้งนะคะ ตัดไหมค่ะ ต่อไปแถวที่2เปลี่ยนสีไหมค่ะ การเปลี่ยนสีไหมทุกครั้ง เราจะถักเหมือนการถักโซ่ค่ะ ถัดไปตรงนี้คือจุดที่จบแถวแล้วนะคะ เราเลี่ยงมาค่ะ แทงหัวเข็มในหลักที่3เลื่อนห่วงค่ะ1ครั้ง ถักทับไหมไปด้วยนะคะ ถักโซ่2ถักพอ1คออีก1ครั้ง ลงในหลักเดียวกันค่ะ ถักโซ่3ถักพอ1คออีก2ครั้ง ลงในหลักเดียวกันค่ะ พอ1คอปลดไหม2เส้นก่อนนะคะ ให้ไหมค้างไว้ในเข็มแบบนี้ค่ะ ถักอีก1ครั้งค่ะ จะมีไหม3เส้นในเข็มปลดพร้อมกันค่ะ โซ่1ถัดไปข้างล่างเว้นไป1หลัก ถักพอ1คอค่ะ บนหลักถัดไป2ครั้ง ถักเหมือนกันกับช่องแรกค่ะ กั้นด้วยโซ่3ถักพอ1คออีก2ครั้งค่ะ ลงในหลักเดียวกัน กั้นด้วยโซ่1ช่องถัดไปถักเหมือนกันนะคะ ถักจนจบแถวค่ะ จะได้กลีบดอกแบบนี้8ช่อง ถักครบทั้งหมดแล้ว8ช่อง โซ่1แทงหัวเข็มในปลายกลีบที่1ค่ะ เลื่อนห่วงค่ะ ต่อไปแถวที่3เลื่อนห่วงมานะคะตรงที่เป็นโซ่3 1ครั้งค่ะ ถักโซ่3ถัดไปถักพอ1คอลงในช่องที่เป็นโซ่3ทั้งหมด6หลักค่ะรวมกับหลักโซ่เป็น7หลัก เว้นไป1กลีบค่ะตรงที่เป็นโซ่1ถักควักธรรมดานะคะ1ครั้ง ใน1ช่องจะมี7หลัก กั้นด้วยหลักควักธรรมดา1หลัก ที่เหลือถัดมานะคะถักเหมือนกันค่ะจนจบแถวเว้นกลีบดอกมาค่ะถักพอ1คอ7หลัก กลีบดอกทั้งหมดก็จะได้8กลีบค่ะ แทงหัวเข็มลงระหว่างกลีบนะคะถักควักธรรมดาค่ะ แทงหัวเข็มในโซ่ที่2เลื่อนห่วงค่ะเกี่ยวไหมอีกครั้งตัดไหม แถวที่4เปลี่ยนสีไหมค่ะ แทงหัวเข็มในโซ่ที่3ค่ะ ตรงที่เป็นจุดจบแถวนะคะ เกี่ยวไหมออกมาควักธรรมดา1ครั้ง ถักทับไหม2เส้นนี้ไปด้วยค่ะ ถัดไปถักควักธรรมดาอีก1ครั้ง ควักธรรมดาบนหลักถัดไปค่ะ ถักทั้งหมด3หลักนะคะ ถักอีก1หลักค่ะ ถักโซ่3ทำเป็นตุ่มค่ะแทงหัวเข็มผ่านไหม2เส้นข้างล่างค่ะ ในหลักควักธรรมดานะคะ เกี่ยวไหมออกมาค่ะ เลื่อนห่วง ควักธรรมดาบนหลักถัดไปค่ะ ถักตุ่มเหมือนกันนะคะ ถัดไป ถักควักธรรมดาอีก1หลัก ถักเหมือนกันค่ะทั้งหมดจะมี3ตุ่มนะคะ ถักควักธรรมดาบนหลักถัดไปค่ะ ด้านข้างจะเหลือนะคะอีก1หลัก ถักควักธรรมดาค่ะถัดไปถักคอ1คอค่ะ แทงหัวเข็มลงกลีบดอกข้างล่างนะคะ ดึงไหมขึ้นไปค่ะให้หลักพอดีกับหลักควักธรรมดาที่อยู่ข้างบนนะคะ ถักคอ1คออีก1ครั้งค่ะแทงหัวเข็มลงในกลีบดอกข้างล่าง ช่องถัดไปถักเหมือนช่องนี้ค่ะ คือช่องที่1นะคะ ถักเหมือนกันค่ะจนจบแถว ถักมาถึงตรงนี้แล้วค่ะถักพอ1คออีก2ครั้งค่ะ แทงหัวเข็มลงบนหลักควักธรรมดาหลักที่ 1ค่ะ เลื่อนห่วง1ครั้ง เกี่ยวไหมออกมาตัดไหมค่ะ ซ่อนปลายไหมก่อนหรือหลังเสร็จงานแล้วก็ได้นะคะ ต่อไปส่วนที่เป็นใบจะเปลี่ยนสีไหมเป็นสีเขียวนะคะ ถักด้านหลังของงานค่ะแทงหัวเข็มในหลักพอหนึ่งคอหลักที่4กับหลักที่5เกี่ยวเอาไหมมาหลักละ1เส้น เกี่ยวไหมออกมาควักธรรมดา1ครั้งค่ะ ถักโซ่6ถัดไปเหมือนกันค่ะเกี่ยวไหมขึ้นมาหลักละ1เส้น ควักธรรมดา1ครั้งค่ะ ถักเหมือนกันจนจบแถวค่ะ ถักมาถึงตรงนี้แล้วนะคะทั้งหมดจะมี8ช่องค่ะ แทงหัวเข็มในหลักควักธรรมดา เลื่อนห่วงออกมาค่ะ โซ่1ถักควักธรรมดาอีก1หลัก ในช่อง6โซ่นะคะถักทับไหมไปด้วยค่ะ กั้นด้วยโซ่1ถักพอ1คอลงในช่องเดียวกันทั้งหมด4หลักค่ะ ถัดไปทำพอ2คอพันหัวเข็ม2ครั้ง ปลดไหมจนหมดค่ะ ถักโซ่3แทงหัวเข็มผ่านไหม2เส้น บนหลักพอ2คอค่ะ เลื่อนห่วง ต่อไปด้านข้างถักเหมือนกันค่ะ ทำพอ2คอ1หลัก ตรงนี้ก็ไล่ระดับลงไปนะคะ คอหนึ่งคออีกสี่ครั้งค่ะ กั้นด้วยโซ่หนึ่ง ถักควักธรรมดาอีกหนึ่งครั้ง ถัดไปอีกเจ็ดกลีบ ถักเหมือนกลีบที่หนึ่งค่ะ ถักเหมือนกันจนจบแถว ถักครบทั้งหมดแปดกลีบแล้วนะคะ แทงหัวเข็มในหลักควักธรรมดาหลักที่หนึ่งค่ะ เลื่อนห่วง เกี่ยวไหมอีกหนึ่งครั้ง ตัดไหมค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกไม้สามมิติ ท่านที่ต้องการดอกที่มีขนาดใหญ่ หรือเล็กกว่านี้ ปรับไหมพรมและเข็มที่ท่านมีอยู่ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ สวัสดีค่ะ